การวิจัยของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาให้ชมกันด้วยนะครับ
ก็มีสาหร่ายเตานะคะที่พบมากทางภาคเหนือเนี่ยนำมาเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นค่ะ
ครับ ปกติแล้วสาหร่ายเตานี่ก็ทานได้นะครับ ซึ่งเราเคยนำเสนอไปยังนำไปใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางด้วยนะครับ
สารคดีเกษตรวันนี้ค่ะ เราก็เลยเอาใจสาวๆนะคะนำเอาสาหร่ายเตาเนี่ยค่ะมาทำเป็นเจลสำหรับมาร์กหน้าให้ขาวใสนะคะ ได้รับความนิยมในหลายๆประเทศเลยค่ะ
ล่าสุดนะครับได้รับรางวัลการประกวดผลงานวิจัยที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยไปชมกันเลยครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือเจลมาร์กหน้าจากสาหร่ายเตาค่ะ เป็นผลงานวิจัยของดรดวงพร อมรเลิศพิศาล และทีมวิจัยคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ มหาวิทยาลัยแม่โจ้
เดิมทีเนี่ยเราได้งานวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติในเรื่องเครื่องดื่มสุขภาพ เครื่องดื่มที่เป็นลักษณะเจลนะคะตื่ดื่มได้ดูดได้ ทีนี้ก็มองดูว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนจากเจลที่ใช้ดื่ม มากลายเป็นหน้ากากหน้าตาแบบนี้ได้ยังไง ก็ผสมผสานกับส่วนผสมหลายๆอย่าง แต่ที่สำคัญคือฤทธิ์ชีวภาพในเรื่องของการลดเลือนฝ้า
โดยนำสาหร่ายเตาสดมาทำให้แห้ง นำไปเข้าเครื่องสกัดจนได้สารสกัดเข้มข้นออกมา จากนั้นทำให้แห้งอีกครั้ง แล้วบดให้ละเอียด จึงนำไปใช้เป็นส่วนผสมหลักค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยตัวสำคัญตัวแรกเลยก็คือเรื่องของสารสกัด ก็เตรียมสารสกัดจากสาหร่ายเตานะคะ พอเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยก็มาผสมกับตัวที่ทำให้เกิดความเหนียวและยืดหยุ่นการก่อเจล พอก่อเจลได้แล้วอาจารย์ก็ผสมในเรื่องของวิตามิน โดยเฉพาะเป็นเรื่องของวิตามินซี วิตามินอี ที่ช่วยในการบำรุงผิวหน้า แล้วก็ขึ้นรูปให้กลายเป็นเจลหน้ากาก โดยที่ใช้ง่ายๆ แค่เพียง สิบถึงยี่สิบ นาที อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เท่านั้นเองค่ะ ก็ผิวหน้าก็จะรู้สึกนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็เรื่องลดเลือนฝ้า
แล้วเจลของเรามีลักษณะเด่นยังไงคะ
ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยเจลทำตามท้องตลาดนะคะ ก็จะเป็นแผ่นกระดาษ หรือว่าเป็นแผ่นผ้าคัตตอน เวลาเราวางบนหน้าเนี่ยมันจะไม่เรียบ มันจะไม่แนบไปกับผิวหน้า แต่ถ้าเจลที่ทำมาจากเป็นไบโอเจลจากตัวสาหร่ายเตาเนี่ย อาจารย์จะพัฒนาสูตรพิเศษให้เขาสามารถวางบนหน้าแล้วแนบไปกับหน้า แล้วสามารถขยับได้ ทุกอย่างบนใบหน้าเจลเนี่ยจะแนบสนิทไปเลย จะให้ความรู้สึกเย็นสบายนอกเหนือจากการบำรุงผิวนะคะ
ดรคะแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสาหร่ายเตานี้ได้มากไหมคะ
ค่ะ จากเดิมหนึ่งกองสิบบาท ถ้ามาเพิ่มมูลค่าเป็นเจลหน้ากากอย่างเงี้ย อาจารย์ ตั้งราคาไว้ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ ก็เพิ่มมูลค่าได้ได้หลายเท่ามาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจากการที่อาจารย์ได้ไปนำประกวดที่ประเทศเกาหลี เราได้รับรางวัล พิเศษมานะ ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติได้เข้ามาทำวิจัยร่วมกันร่วมกับบริษัทเอกชนนะคะ คือตอนนี้จะทำจำหน่ายในลักษณะที่เป็นเจลหน้ากากอินทรีย์ ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าและความปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
นวัตกรรมนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสาหร่ายเตา ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงมีรายได้อย่างยั่งยืน และช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ